หรือว่าถึงจะไปรอช้อนหุ้นคือมันต้องตกประมาณนี้40 จุดอย่างเงี้ยถึงจะลงไปช้อนข้างล่าง เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการวัดนิสัยคนเล่นหุ้นในช่วงนั้น คนที่เล่นหุ้นในช่วงนี้ มีคนที่ control หุ้นตัวนี้ได้เนี่ยเขาขายหุ้นที่ประมาณเนี่ยอาจจะ 990 ถึง 1,000 จุด มาช้อนคืนที่ 960 แล้วก็ลากขึ้นไปปล่อยของอีกทีหนึ่งที่ 990 ถึง 1,000 จุด ไอ้คนนี้หากินทีประมาณ 40 จุด เข้าใจความหมายใช่ไหมฮะ คนนี้ที่คนที่ control ราคาหุ้นตัวนี้ได้เนี่ยพอไหลลงมาตรงนี้เนี่ย รอบนี้เขาไม่รับตรง 960 แล้วเขาทุบด้วยซ้ำอาจจะหรือว่าปล่อยผ่านเข้าใจไหมฮะไอ้คนที่ short sell ตรงนี้นะฮะ short sell หุ้นตรงนี้คือไม่รับหุ้นตรงนี้แล้วเนี่ยนะ คนนี้จะหาส่วนต่างเท่าเดิมกับนิสัยที่เขาเคยหากิน คือเขาจะหากินลงไปอีก 40 จุดข้างล่าง นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ หลักการวิธีการวัดเป้านะไม่ต้องไปใช้จุด618 1.18 อะไรให้ซับซ้อนวุ่นวายเลยเขาดูง่ายๆว่าพฤติกรรมล่าสุดทำยังไง หลุดแนวรับตรงนั้นวัดพฤติกรรมเดิมลงไปนะฮะอันนี้คือวิธีวัดเป้านะครับ เห็นไหมฮะว่าตอนหลุดตัว M เนี่ยขาลงนะครับ volume ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ volume อาจจะหายไปเลยนะเนี่ยหายไปเลย แต่หุ้นตกได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาหุ้นตก volume ไม่มีอย่าใจเย็นนะครับ ยังไงก็ต้องขาย แล้วถ้าโชคดีตกมาแล้วมันมีดีดกลับชั่วคราว มันจะดีดกลับไปหาจุดรับเดิมครับ แนวรับเดิมที่หลุดไปแล้ว จะเปลี่ยนกลับเป็นแนวต้านจำ 1,200 จุดเมื่อ 10 ปีที่แล้วได้ไหมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนกลับเป็นแนวต้านในภาพนี้เลย ก็คือว่า 960 ที่หลุดไปแล้วเนี่ย ถ้าโชคดีใครขายไม่ทันวันแรก มันเด้งขึ้นมาที่เดิมอย่าดีใจไป คือมันขึ้นมา มันลดมารับคุณน่ะให้ลงแล้ว คือถ้ามันคุณไม่ลงมันจะวิ่งลงไปปัตตานีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลงซะที่กรุงเทพนะฮะตรงนี้เป็นต้นนะครับ แน่นอนเราไม่ได้ออกแต่ตรงเชียงใหม่ก็จริง ข้างบนคือเชียงใหม่แล้วมาออกตรงกรุงเทพก็ยังดี ดีกว่าไปตายแต่ปัตตานีข้างล่างนะฮะมันอันนี้คือแนวรับนี่คือ concept ง่ายๆครับ คนที่เคยซื้อหุ้นที่960 ถ้ายังไม่ได้ขาย แล้วเขารู้ว่ามีข่าวร้าย เด้งขึ้นมาเท่าทุน คนเราจะขายหุ้นทันทีที่ถ้าเรามองโลกแง่ร้าย เราจะขายหุ้นเท่าทุน เข้าใจใช่ไหมครับมันพอขึ้นมาปั๊บแนวรับตรงนี้เปลี่ยนกลับกลายเป็นแนวต้านทันที นะครับ กลับหัวกันนะครับ ถ้าเป็นตัว M กลับหัว เราก็เรียกว่าตัว W นะครับ หุ้นตกมาจากไหนไม่รู้นะตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะแต่มันไม่ทำแบบตัว V ครับ คือมันไม่ได้แบบลงปื๊ดแล้วก็ขึ้นปื๊ดไปเลย นะมันลงมาปั๊บแล้วมันหยุดคิดแป๊บหนึ่ง ไอ้ตรงเว้นวรรคที่มันหยุดคิดแป๊บหนึ่งเนี่ยก็คือเว้นวรรคเป็นรูป คือเป็น sideway เป็น sideway อยู่ตรงเนี้ย sideway อาการตรงเนี้ยคืออาการรูปตัว W ถ้าคิดน้อยหน่อยก็เป็นตัว W ถ้าคิดนานหน่อยอาจจะกลายเป็น 3 ฐานคือ triple bottom ก็คือมีอีกขยักหนึ่งเข้าใจนะฮะอาจจะมี 4-5 ขยักก็ได้นะแต่ที่เห็นบ่อยๆมักจะเป็น 2 หรือ 3 ขยักอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเป็น 2 ขยักอย่างเงี้ยเป็นแหลมๆ2แหลม ถ้าเป็นตัว V มันเป็นไงฮะตัว V มันแหลมเดียวเลยใช่ไหมฮะถ้าตัว W นี่คือมี 2 แหลม หลักการเดียวกันทุกอย่างครับ ทะลุเมื่อไหร่ปั๊บนะครับ ซื้อแน่ๆอยู่แล้ว เพราะตามหลักทฤษฎีดาวเขาบอกแล้วว่า new high ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัว W ตรงนี้ไอ้ยอดตรงตัว W ตรงนี้คือยอด high เดิม พอขึ้นมาตรงนี้ก็คือการทำ new high นั่นเอง แต่ว่าที่มันดีกว่าทฤษฎีดาวคือมันคาดคะเนเป้าได้ด้วย เพราะว่าพอวัดพฤติกรรมมาแล้ว ว่านายคนนี้ที่เล่นหุ้น Advance เนี่ย ซื้อหุ้นที่ 27 บาท ก็ไปปล่อยที่ 31 นะไปแล้วก็กลับมาช้อนใหม่ที่ 27 เข้าใจใช่ไหมฮะ คนนี้หากินส่วนต่างทีละ 4 บาท พอทะลุ 31 ปั๊บวัดไปเลยครับ 4 บาท ไปขายที่ 35 เข้าใจนะครับ นี่คือเป้านะที่วัดได้ และอย่าลืมนะ พอตกมาแล้ว เห็นไหมครับทำไม 31 ถึงกลายเป็นแนวรับ เพราะว่าไอ้คนที่มันขายหมูไปที่ 31 เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีข่าวดี ใช่ไหมฮะ ขึ้นมาเท่าทุนก็เลยขาย นึกว่าหุ้นยังลงมาเรื่อยๆอยู่ก็เลยขึ้นมาเท่าทุนก็เลยใจขาย พอขายหมูไปปั๊บเนี่ย พอตกลงมา 31 รู้แล้วว่ามีข่าวดี จะรีบตาลีตะเหลือกมาซื้อหุ้นคืนหุ้นที่ตัวเองขายหมูไปทันที เพราะฉะนั้นแนวต้านจะเปลี่ยนกลับกลายเป็นแนวรับ เข้าใจนะฮะ นี่คือ concept ของแนวรับแนวต้าน อย่างง่ายๆว่าทำไมที่เขาบอกว่าแนวรับเวลาทะลุแล้วกลายเป็นแนวต้าน แนวต้านที่ทะลุแล้วถึงกลายเป็นแนวรับนะฮะ ก็เพราะว่ามีเหตุผลจากการซื้อขายธรรมดาธรรมดานะครับมันอันนี้ก็คือวิธีการที่เขาใช้ในการคาดคะเนเป้าหมาย ซึ่งทฤษฎีดาวไม่ได้บอกเอาไว้นะหรือ Elliott Wave ไอ้จุด618 1.18 อาจจะฟังดูปวดหัวนะฮะวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆซื่อๆในการบอกคาดคะเนเป้าหมายในการขึ้นและลง และเห็นไหมครับ ตอนลงหลุดตัว M เมื่อกี้ volume ไม่ต้องมี แต่ตอนทะลุขึ้นจากตัว W นะต้องการ volume อย่างนี้นะฮะถึงจะวิ่งได้จริงไปอย่างที่ว่านี้ได้ นะครับ บอกนิดนึงนะฮะเป้าพวกนี้เป็นแค่เป้าขั้นต้นนะครับ ไม่ว่าขาลงหรือขาขึ้นที่บอกวัดไปเท่านี้เนี่ยจริงๆแล้วถึงเป้าเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนเราได้กำไรได้ส่วนต่างตามต้องการแล้วเนี่ยคุณจะซื้อจะขายไม่ผิดแล้วเพราะคุณได้ส่วนต่างได้กำไรตามต้องการแล้ว แต่หลายๆครั้งครับ นั่นเป็นแค่เป้าขั้นต้น หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะวิ่งต่อนะครับไปอีก ไกลเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างนั้นมันเหมือนเรารับประกัน ไว้ให้กับลูกค้าเราหรือตัวเราเองว่าอย่างน้อยเราลงทุนรอบนี้ต้องได้กำไรนะครับ หรือได้ส่วนต่างอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรูปแบบแบบที่2นะครับเป็นการกลับทิศแบบที่2นะฮะจำง่ายๆนะฮะตัว V มี 1 แหลมนะฮะ1ยอด 1 แหลมเนี่ยนะถ้าตัว M ตัว W ก็จะเริ่มมีนะฮะมี 2 ยอด 2 ฐานเนี่ยเป็นเริ่ม2แหลมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะขยับกลายเป็น 3 แหลมไปนะฮะ3แหลมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ครับนะฮะ เราเรียกว่า head and shoulder หัวกับไหล่นะฮะ คือถ้า 3 แหลมเท่ากันแล้วก็บอกว่าเป็น triple top ใช่ไหมครับอย่างที่ว่าเป็น 3 ภูเขา แต่มันมีหลายๆครั้งที่ไอ้3แหลมเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันจะมีแหลมอันบนเนี่ยเด่นเป็นพิเศษไอ้อันกลางเนี่ยเด่นพิเศษแล้วมีซ้ายกับขวา นะอดีตกับปัจจุบันเนี่ยนะที่เตี้ยกว่านะครับ เราจะลากเส้นเชื่อมคล้ายๆตัว M ตัว W เมื่อกี้ครับแต่เราจะลากเชื่อม2ฐานเข้าด้วยกัน นะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น neck line นะเพื่อให้ประกอบกับภาพนี้นะก็คือวันนี้มันเป็นหัวกับไหล่นะเส้นนี้เขาเรียกเส้นคอนะอันนี้เป็นไหล่ซ้ายนี่เป็นหัวนี่เป็นไหล่ขวานะข้างล่างนี่ก็เหมือนอันนี้เหมือนอันนี้ก็เหมือนห้อย อันนี้ก็เหมือนกับเราห้อยแขนซ้ายลงไป นะฮะนี่เหมือนแขนซ้ายที่เราห้อยลงไปนะนี่เหมือนแขนซ้ายที่เราห้อยลงไปแล้วนี่ก็ไหล่นี่ก็หัวนี่ก็ไหล่ขวานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามไอ้หุ้นตัวนี้มันเริ่ม หลุดจากเส้นคอลงมา เส้น neckline เนี่ยก็เหมือนเป็นส่วนมันกำลังเริ่มมาห้อยนะฮะห้อยแขนซ้ายห้อยแขนขวาลงไปเข้าใจนะครับนะฮะซึ่งจุดนี้แน่นอน ถ้าหลักทฤษฎีดาวถ้าเรามองว่านี่เป็น low เท่าๆกันหลุด80เนี่ยมันก็ทำ new low อยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับเราก็ต้องขายนะแต่ว่าพอจังหวะนี้มันจะมีการวัดระยะด้วยนะฮะถ้าเป็นกรณี head and shoulder เขาจะเอาหัวมาวัดครับเพราะหัวเนี่ยคือรอบที่เล่น ล่าสุด ที่เด่นชัดคือคนเนี้ยมันซื้อ80ไปขาย92ทุบกลับมาช้อนคืนที่8มาช้อนคืนที่80ไอ้คนนี้หากินทีละประมาณ12บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลุดตรง80ปั๊บเนี่ยไม่สายเกินไปที่จะขายเพราะเรารู้ว่ามันต้องตกอีกนะฮะประมาณ12บาท นะครับก็คือเขาจะไปรอช้อนแถวแถวอย่างนั้นก็70ไปเลยนู่นแถวนู้นไปนะครับแล้วก็ตอนหลุดลงมานะสังเกตนะครับ ที่หลุดมาเนี่ย เห็นไหมฮะแดงปื้ดเนี่ย volume โตขึ้นมาทันทีเลย อันนี้ครับอย่างที่บอกหลุดแบบไม่มี volume เนี่ยก็แย่อยู่แล้วนะฮะถ้าหลุดแบบมี volume เนี่ยถีบส่งลงมาเลยครับนะครับนี่คือไม่มีโอกาสจะเห็นนะฮะไม่มีการเด้งเพื่อให้คุณไปขายตรง80ไม่มีรถถอยหลังมาให้ลงที่กรุงเทพแล้วนะครับนี่คือวิ่งลงใต้อย่างเดียวเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นขายจังหวะแรกได้ขายครับนะฮะแต่ถ้าโชคดีมีจังหวะ2แล้วคุณบังเอิญไม่ได้ขายจังหวะแรกเนี่ยเด้งขึ้นมาให้คุณขายก็อย่าลืมขายอีกนะอย่างกระบวนการนี้เห็นว่ากว่ามันจะเด้งนะครับมันลงไปนี่นะ ไป70อย่างที่พูดเนี่ยเข้าใจนะฮะถึงจะได้เริ่มเด้งครับ เด้งกลับมาเนี่ยอย่าดีใจนะครับที่เด้งก็เนี่ยคนมันติดอยู่ตรงนี้ จำได้ไหมฮะมันติดอยู่ตรง80เนี่ยสองกระจุกใหญ่ๆเลยเข้าใจนะฮะพวกนี้เนี่ยเพิ่งมารู้ข่าวร้ายทีหลังถ้าขายจังหวะนี้ไม่ทันเนี่ยเขาติดอยู่มันต้องเป็นเดือนนี่นะเด้งขึ้นมาตรงนี้ครับนี่คือจังหวะเลยที่เขาจะออกของเข้าใจนะฮะมันขึ้นมาปั๊บเนี่ย ขายก่อนนะครับหรือไม่แน่ใจจะรอให้มันแดงก่อนก็ให้รู้ว่าคนอื่นเขาขายแล้วเราขายตามก็ได้แล้วแต่ว่าจะทำก่อนหรือทำหลังนะหรือจะแบ่ง2ครึ่งก็ได้ชนแนวต้านขายสักครึ่งหนึ่งก่อนถ้าแนวต้านไม่ผ่านไหลลงต่อขายซ้ำอีกครึ่งหนึ่งหมดพอร์ตพอดีนะครับเพราะว่าแนวรับที่เคยมาเป็นในอดีตตรงนี้นะได้เปลี่ยนกลับกลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันลงอีกยาวนะฮะไอ้เป้าที่วัดได้70 68เนี่ยเป้าเบื้องต้นเข้าใจใช่ไหมครับเราได้ส่วนต่างแล้วก็จริงแต่ถ้ามันขาลงจริงนะมันอาจจะมีระลอก2ระลอก3ตามทฤษฎีดาว Elliott Wave นะฮะลงไปต่ออีกไกลเลยนู่นเลย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการนะฮะที่เราเรียกว่า head and shoulder ซึ่ง head and shoulder เนี่ยถ้าเป็นไหล่แบบเอียงหน่อยมันหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ คือบางทีเนี่ยไหล่สองข้างมันไม่เท่ากันพอเราลากเส้นเชื่อมฐานสองฐานเนี่ยมันจะเอียงขึ้นเล็กน้อยซึ่งอันนี้ก็มีข้อดีเพราะมันจะเร็วกว่าทฤษฎีดาวไม่ต้องรอ new low แบบเมื่อกี้ครับแค่หลุดจากเส้น neckline เนี่ยเราก็เผ่นละตรงนี้เห็นไหมฮะหลุดแล้วเนี่ยเรียกว่ารถจอดรอเลยนะฮะจอดรอให้ลงเลยว่าถ้าไม่ลงเนี่ยนะมันจะลงตามเป้าของหัวมาที่นี่เข้าใจนะฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ย volume มาเยอะมันไม่รอละมันปวดลงไปเลยอันนี้เขาเรียกว่าอุตส่าห์ test ให้เห็นนะว่าหลุดมาแล้วเนี่ยพยายามฝ่าแนวต้านขึ้นไปก็ฝ่าไม่สำเร็จเข้าใจไหมฮะคือจอดรอให้เราออกเลยนะครับก่อนที่มันจะลงตามเป้าหมาย อันนี้ลงมานะครับอันนี้คือแบบไหลเอียงถ้าเอียงขึ้นอย่างเงี้ยดีเพราะทำให้เราขายเร็วถ้าเป็นแบบทฤษฎีดาวเนี่ยต้องรอ new low ตรงนี้ครับจากจุดนี้ถึงจะออกตรงนี้ไม่ต้อง new low แค่หลุดเส้นเราก็เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในทางกลับหัวกันเรียกว่า head and shoulder กลับหัวเนี่ยนะครับ